สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูตุ้ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การเลียนแบบท่าทางของสัตว์กันค่ะ การเลียนแบบท่าทางของสัตว์หมายถึง การนำเอาท่าอิริยาบถตามธรรมชาติของสัตว์มาประดิษฐ์ให้มีท่าที่งดงามขึ้น เช่น ท่าว่ายน้ำของปลา ท่าวิ่งของม้า ท่าเดินของกวาง ท่าบินของนก ปฏิบัติอย่างไร พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ ท่าม้าเด็กๆทำได้โดยยกมือทั้งสองข้างขึ้น กำมือเบาๆ จากนั้นยกแขนขึ้น ยกเท้า ทำแบบนี้สลับทั้งสองข้างนะคะ และเด็กๆก็เพิ่มความเร็วขึ้น เหมือนที่ม้ากำลังวิ่งอยู่ค่ะ ท่านกบิน ทำได้โดยยกแขนตั้งวงกลาง กดปลายนิ้วมือลง ระดับแขนต่างกัน ทำสลับทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ และเด็กๆซอยเท้า ทำให้เหมือนนกกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าค่ะ ท่าปลา เด็กๆทำได้โดย หันข้างเล็กน้อย ยกมือหนึ่งข้างขึ้นด้านหน้า อีกหนึ่งข้างยกขึ้นด้านหลัง สะบัดมือไปมา และก็ซอยเท้า เหมือนปลากำลังว่ายอยู่ในน้ำค่ะ ท่ากวาง เด็กๆทำได้โดยยกแขนทั้งสองข้างขึ้น เก็บนิ้วเหลือสองนิ้ว และเด็กๆก็เลื่อนมือให้มีระยะเหลื่อมกัน ทำสลับกันแบบนี้นะคะ และก็ก้าวเท้ามาข้างหน้า สลับข้างซ้าย และข้างขวาเหมือนกวางกำลังเดินค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับทั้งสี่ท่า เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำกันได้ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ในสัปดาห์หน้าคุณครูตุ้ยจะมีเนื้อหาอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นั้น คอยติดตามในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย